อืมสวัสดีค่ะ ทุกคนวันนี้เราจะมาเล่นแมปนี้นะคะ ชื่อว่า แมปอะไรก็ไม่รู้แต่ขอลดเสียงก่อนนะคะเสียงโคตรดังเลยค่ะ แมปนี้นะคะ ทุกคนได้ยินเสียงบ้าง ผีมันร้องอ่ะ เป็นผีญี่ปุ่นรูปร่างแบบนี้เลยนะคะทุกคน คือเราก็ต้องวิ่งหนีโดยกดวิ่งให้มันมีสีขาวรอบวงกลมนะคะ แล้วทุกคนเห็นกระเป๋าตรง กางเกงเราไหมคะ กระเป๋าตรงกางเกงเราไหมคะ นี่นะคะ กดเข้าไปเลยค่ะ แล้วทุกคนเลือกทุกอันได้เลยแต่เราเลือกเปา โอ อาอี โออีทำไมมันคล้ายๆแต่ กับชื่อดาบพิฆาตอสูรเลยว่า อาโออี มาเดี๋ยวเราจะ ลงไปตรงนี้ดูก่อนสิ ดูก่อนสิ ว่ามันจะมาไล่เราหรือเปล่า มันไล่เราปะ มันไล่เราปะ โอเคยังไม่ไล่เรายังไม่ต้องวิ่ง
私はただ話したい。
เกือบตายเลย
私はただ話したい。
อุ้ยเพื่อนเราตายไปแล้วอ่ะ
私はただ話したい。
แล้วเมื่อกี้เขากินแล้วทำไมร่างอยู่ตรงนี้หน่อย อาจจะเป็น กระดูกซี่โครงก็ได้นะ อาจจะเป็นสะโพกหรือ อะไรที่มัน นี่นะคะเดี๋ยวเราจะ เดินไปตรงนั้นนะคะเพื่อไม่ให้ มันตามเราได้ อุตส่าห์จะเดินไปตรงนั้นแล้ว มันก็ดันจะมาตามเรานะ เราจะบอกว่า ทุก คนสามารถ ไปแอบตรงนั้นได้นะ แอบ ทุกคนสามารถแอบใต้บันไดได้นะคะมัน แน่นอนเลยว่าบอกเลยว่าปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ แต่ถ้าทุกคนออกมาอยู่ตรงนี้อาจจะไม่รอดนะคะ อาจจะไม่รอดนะคะ ถ้าทุกคนกวด อุ๊ยอะไรคือกวดเนี่ย
私はただ話したい。
อ๋อกวาดบ้านโอเคถ้าทุกคนกดคำว่าตรวจสอบนะคะมันจะเป็นงี้เลย นี่
私は
ไปเดี๋ยวไปก่อน
私はただ話したい。私はただ話したい。私はただ私はただ話したい。私はただ
โดนกินเฉย
私はただ話したい。
โอ้ย ไม่ได้เรื่อง มันเปลี่ยนมาไล่เราวะ
私はただ話したい。
ไปก่อนนะ เนี่ยพอไม่ได้ไล่คนมันก็จะทำหน้าง่อยแบบนี้ สะดุ้งตกใจหมดเลยนึก นึกว่าพ่อมาแล้ว มันก็จะทำหน้าง่อยแบบนี้
ตอนแรกมีข่าวว่าจะชิงตำแหน่งหัวหน้าพรรค นะครับดูแล้วก็น่าจะเป็นอาจจะเป็นคุณทักษิณ นะครับ
私はただ話したい
การกลับมาพรรคประชาธิปัตย์
私はただ話したい
นะครับ ก็คิดว่าจะมี